ปาลกันต่อนะคะ ปรากฏว่ามีนักวอลเลย์บอลสาวไทยไปอยู่ในเหตุการณ์หนีเอาชีวิตรอดกันได้ มีอุ้มอภิญญาปฏิบัติทอง และบีมกาญจนาศรีใสแก้วค่ะ คือสองคนนี้ไปอยู่ในทีมกาดมันดุสไปเกอร์สนะคะ ไปแข่งขันลีกอาชีพ ปรากฏว่าได้รับผลกระทบเต็มๆ แต่ที่สุดเจ้าตัวอัดคลิปบอกว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วอยากกลับไทยมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้มอภิญญาปฏิบัติทองนะคะ
กาญจนาศรีแสงแก้วค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่เมืองโปคาราประเทศเนปาลนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็สงบนิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทหารได้เข้าควบคุมสถานการณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะก็อยากกลับไทยมากค่ะ
ฝากถึงแฟนวอลเลย์บอลไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พวกเรา
ปลอดภัยดีนะคะ
ปลอดภัยดีค่ะ
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่นะคะโพสต์คลิปผ่านทางโซเชียลมีเดียเนี่ยมีทั้งคลิปโรงแรมถูกเผาบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ใจหายอ่ะเจ้าจุดเจ้าตัวก็ชี้แจงว่าปลอดภัยแล้วเอ่อทางอุ้มอภิญญากับบีมกาญจนาเนี่ยไปอยู่กับทีมแคทมันดุสไปเกอร์นะคะ ส่วนหนิงวรัญญาศรีละออง แคทดารินปิ่นสุวรรณและเบสพัฒาทิพย์แสนตระกูล ไปอยู่ในทีมลลิตปุระควีนส์ค่ะ ไปแข่งขันลีกอาชีพกันทั้ง ห้า คนนะคะ ห้า กันยาถึง สิบสาม กันยา สถานการณ์เนี่ย